ถ้านับตั้งแต่คุณโจ้เสียชีวิตไปก็น่าจะประมาณ 14-15 ปีประมาณนี้ครับ แต่หลังจากนั้นก็ยังพอมีงานแต่ว่ามันก็เหมือนไม่ครบอะครับ
ใช่
เป็น featuring นักร้องท่านนู้นท่านนี้บ้างอะไรเงี้ยบ้างอะครับ
ครับ สมาชิกก็ยังเป็นวงพอสเหมือนเดิมทุกคนอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ3คนก็ยังคงเหมือนเดิมครับ คือจริงๆแล้วพอสเนี่ยไม่ได้ถูกคิดจะทำแล้วนะครับ มัน go on ไปหมดแล้ว คือผมเองผมก็ไปทำ Crescendo แล้ว คือด้วยความที่ผมเอกับบอสก็อายุเข้าเลข4กันหมดแล้ว ต่างคนต่างไปทำอย่างอื่นกันหมดแล้วอะไรเงี้ยฮะ พอมีหลังๆนี่แหละ พอรู้สึกว่าเรามีงานมาเล่นด้วยกันสัก 2-3 ครั้ง มันเริ่มรู้สึก
คิดถึงไหม
คิดถึงกัน
นี่ไง
แล้วก็จูนติด แต่คราวนี้ปัญหามันคือใครจะมาร้อง เพราะว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งของเราเขาไม่ได้อยู่กับเรา ก็อาศัยนักร้องที่คนไหนเพื่อนคนไหนว่างๆก็มาชักชวนกันบ้าง คุณเอกจิรากรบ้าง คุณเก้งคเชนโดบ้างอะไรเงี้ยฮะ พอมาเล่นด้วยกันปั๊บเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาเริ่มกันใหม่นี่นะ มันก็แค่จูนเพื่อนเก่าที่ติดกันแค่นั้นเอง ก็เริ่มคุ้นชินกับเพื่อน3คนที่ยังอยู่นะมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมีความคิดกันว่าน่าจะกลับมาทำกันใหม่สักครั้งหนึ่งนะ เพราะเราก็ยังเล่นด้วยกันอยู่ได้นี่นะ ก็เริ่มจะคิดถึงเรื่องของคนที่จะมาร้องให้เรา
อือหือ
ก็การที่จะไปใช้เพื่อนๆมันก็คงลำบาก เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีงานใช่ไหมครับ ผมก็อยากได้นักร้องที่อยู่กับเราจริงๆ ก็เลยต่างคนต่างเลือกกันมาคนละคน ผมกับบอสกับเอก็เลือกมาคนละคน พี่เอเขาก็ไปเอาน้องเฟ้นมาเนี่ยครับ บอสก็ไปได้น้องมาอีกคนนึงชื่อมีหยก ส่วนผมเนี่ยก็รู้จักนักร้องที่เคยมาประกวด The Next Crescendo อยู่ก็คือคุณจิวก็ชวนเข้ามา3คน ก็ทำงานกันไปสักพักนึงก็ได้คัดเลือกคนสุดท้ายออกมาเป็นเฟ้นเนี่ยแหละครับ ผมฟังแค่พวกเรา3คนนะ คือผมกับเอกับบอส เพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาเราทำอะไรเราก็ตัดสินใจกันอยู่ในวง แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าโซเชียลมันทำให้ทุกคนมีสิทธิ์ออกความเห็นได้ แต่เราจะฟังหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องนึงก็เข้าใจอยู่แล้วว่าการเข้ามาแล้วเนี่ยมันมี2อย่างให้เลือก คือกลับไปเริ่มต้นใหม่กับแนวใหม่เลย
ครับ
คือถ้านักร้องมา inner เป็นร็อกเราก็จะต้องไปเป็นแนวนั้นไปเลย แต่การที่คนถ้ายังฟังเพลงวงพอสว่าพูดจริงๆว่าตอนนี้การออกเพลงใหม่ค่อนข้างยาก
อืม ครับ
แต่การที่เราเล่นเพลงเก่าเนี่ยคนยังรู้จักอยู่บ้าง คราวนี้เพลงเก่าเนี่ยการที่ให้ได้กลิ่นหรือว่าลักษณะแบบเดิม
อืม
นักร้องที่มาใหม่ก็ต้องเป็นคนที่ร้องเพลงวงพอสได้
ครับ
โดยที่ไม่เสียกลิ่นแบบเดิมมากนัก อันนี้ก็เป็นโทนแรกที่เราคิดก่อนว่าจะต้องเป็นคนที่ร้องเพลงเก่าๆของเราได้ โดยที่ดนตรีมันไม่ต้องไปเปลี่ยนตามนักร้องมากนักอะไรเงี้ยครับ ก็ยึดตามของเดิมไว้ แต่ว่าเรื่องที่เขาต้องเจอก็คือเป็นเรื่องที่จริงๆผมช่วยอะไรไม่ได้ มันก็เป็นเรื่องของกระแสโลกที่เขาต้องมีต่อต้านบ้าง มีชอบบ้างไม่ชอบบ้าง ก็ให้กำลังใจน้องกันเองว่าเอ้ยเอาหน้าไหนๆก็มันก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องเจออย่างคือเราก็ไม่ใช่ทำให้ใครชอบเราได้ทั้งหมดหรอกนะ ผม3คนเนี่ยมันก็เป็นภาพเดิมๆอยู่แล้วนะ
ครับ
มันก็ยิ่งไปร้องเพลงเก่าๆมันก็เป็นบรรยากาศเก่าๆฮะจริงๆแล้วผมยังรู้สึกว่า
ครับ
จริงๆเราไม่ได้หนีไปไหนเลยนะมันก็เป็นสังคมที่มันเหมือนเดิมทั้งเองแล้วก็
อืม
ยิ่งมาร้องเพลงเก่าๆด้วยมันรู้สึกดีอะครับความรู้สึกมันได้กลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้งหนึ่ง
โอเคนะครับและอย่างนี้คุณผู้ฟังจะได้ติดตามเพลงของวงพอสเมื่อไหร่ครับพี่นอครับ
<laughs> ครับ อันนี้ซิงเกิลใหม่เสร็จแล้วนะครับถ้าเผื่อว่าไม่มีอะไรผิดพลาดผมว่าต้นเดือนพฤศจิกายนน่าจะได้ฟังกัน
ครับ
ตอนนี้อยู่ในกระบวนการของการเตรียมตัวของทางค่ายเพลงด้วย แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการ ทำภาพด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างครับที่ว่าน่าจะต้นพฤศจิกาน่าจะได้เห็นกันครับ ผมตอนนี้ก็ยังทำอยู่2วงนะฮะระหว่างที่โฟนอินอยู่นี่ก็มาถ่ายสกู๊ปของ
ครับ
Crescendo อยู่ด้วย ก็คงไม่มีอะไรฝากสำหรับวงพอสนอกจากฝากน้องนักร้องที่มาร้อง คือผมกับเพื่อน3คนใช้คำว่านักร้องอีกคนหนึ่งของวงพอสเพราะว่า
ครับ
คุณโจ้ไม่ได้ลาออกจากวง แล้วก็ไม่ได้โดนไล่ออก
ครับ
เพียงแต่ว่าเขามาร้องกับเราไม่ได้ และการที่เราจะเล่นดนตรีต่อมันก็จำเป็นต้องมีคนมาร้องให้ คือการจะเปรียบเทียบกับโจ้มันก็คงยากนะครับ คือน้องเขามาช่วยทำให้พวกเราได้เล่นดนตรีกันต่อ
อืม
คือมันก็ยังดีกว่าเราแยกย้ายกันไปคนละทางนะครับ ยังไงก็ลองฟังเพลงก่อนลองให้โอกาสเขาดูนะครับ ผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบกันได้ไม่ยาก